นี้ลูกกอล์ฟอยู่กับพี่แก๊ปลูกกอล์ฟจะตื่นเต้นมากนะคะคือตอนนี้รู้สึกแบบไม่ได้เจอมนุษย์มานานมากเลยพี่แก๊ปไม่ได้ออกจากบ้าน
ฮะ ครับ เหรอฮะงั้นเรางั้นเรางั้นเรากอดกันได้ไหม
I can't hug you.
ไม่ได้ เหรอะฮะ
I wish I could นะ I wish I could แต่ว่า I can't เรายังคงต้องแบบว่า practice social distancing อยู่
มี distance อยู่อ๋อโอเคครับ
เนอะได้ไหมตั้งกอดนั่นกอดไกลๆหนึ่งสองสาม hug โอเค great.
<laughs>
คุณผู้ชมหลายคนที่ดูอยู่อาจจะรู้สึกแบบ hey
อืม
you look familiar. The word familiar means ซึ่งคุ้นเคยดูคุ้นๆอะไรเงี้ยอาจจะรู้สึกว่าพี่แก๊ปหน้าตาดูคุ้นๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมก็เคยเล่นซีรีส์เด็กใหม่แนนโนะอ่าถ้าเกิดใครใครเคยดูเป็นครูวินนะครับข่มขืนเออข่มขืนเด็กอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ Voice Voice ก็เป็นซีรีส์เหมือนกันจากเกาหลีมาดัดแปลงแล้วก็จริงๆเคยเป็นพิธีกรรายการบ้านและสวนแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วแต่ก็มาทำ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
channel ของตัวเองใน YouTube เหมือนกันครับ เป็น channel เกี่ยวกับบ้านการออกแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
Okay, okay.
อ่า
Okay, okay. A piece of paper ซึ่งจริงๆ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราแปลเป็นไทยก็คือกระดาษหนึ่งหนึ่งแผ่น
หนึ่งแผ่น
แต่ว่า
ครับ
เอิ่มชื่อร้านของพี่แก๊ปอะค่ะ มันมีเอ่อ
วงเล็บ S
วงเล็บที่เป็นตัว S ไปด้วย
ใช่ครับ
Why is that?
ก็จริงๆ ถ้าเกิดบางคนที่เก่งภาษาอังกฤษก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ตกภาษาอังกฤษแน่เลยมันเป็นอ่ะมันต้องตามด้วยเอกพจน์ใช่ไหมฮะเราไปเติม
อ่าฮะอ่าฮะ
s ไม่ได้แต่ว่าจริงๆ meaning ของเราเลยแค่อยากจะบอกว่ากระดาษหนึ่งแผ่นมันไม่มีคุณค่าเท่ากับหนึ่งคุณจะไปมองว่าอ่ะมันต้องเท่ากับหนึ่งเสมอไป
อ่าฮะ
มันมีคุณค่าการใช้งานมากกว่านั้นอยู่ที่เราอ่ะจะใช้งานมันซ้ำไหม
โอเค
เออคือ key ของเราคืออยากจะให้คนเนี่ยใช้ซ้ำ
คุณขายอะไรที่ร้านอะ a piece a piece of paper ขายอะไรบ้าง
คือ จะแบ่งเป็นสาม category หมวดแรกคือเป็น gift
Gift ก็คือของขวัญ
อ่า ใช่ก็จะมีกระดาษห่อของขวัญกล่องของขวัญการ์ดอวยพรริบบิ้น
Yes. อ่า
อะไรพวกนี้ครับ tag ห้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ gift tag อะไรอย่างงี้แล้วก็หมวดที่สองคือ stationery เครื่องเขียน
โอเคก็คือเครื่องเขียนเนาะ
อ่าก็จะก็จะเป็นพวกสมุดโน้ต
โอเค
planner แล้วก็หมวดที่สามเป็นหมวดแบบ lifestyle product ครับ
โอเค
ก็จะเป็นแบบ tote bag mask แล้วก็อ่าผ้าพันคอ scarf อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นการเอาลาย pattern ที่เราออกแบบเองเนี่ยแตกออกไปสู่แบบหลายๆ product
ซึ่งร้านพี่แก๊ป where is your shop ไม่นี่ไม่ใช่ร้านพี่แก๊ปใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวฉันนึกว่าเข้ามาแล้ว อ้าวในอ้าวขอโทษนี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
this is a coffee shop guys come on this is yeah that was a silly question
ไม่มีฮะ <laughs> ก็คือ
ไม่น่าถามพี่แก๊ปเลยค่ะ
ของพี่มีอยู่หลายที่แล้วก็จะขายตามแผนกแผนก stationery ของห้างต่างๆ
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่า ก็จะแบบบี ทู เอส Loft อะไรเงี้ยหรืออย่างใกล้ๆใกล้ๆที่ English อะที่
ที่ที่ที่สามย่านมิตรทาวน์เหรอ
ที่สามย่านมีเหมือนกันใน Medium and More
Medium Medium and more โอเคโอเค
ก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับอือ ฮึ
What is the selling point จุดขายหรือความพิเศษของแบรนด์พี่มันคืออะไร
อ่าเดี๋ยวพี่จะพยายามลองพูดภาษาอังกฤษดูนะ แต่พี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เก่งมากนะ
Yes, try, come on,
ครับโอเค
yo, give it a go.
My brand is uh, Eco-friendly product.
อือฮึ
Yeah, so I, so I try to use like eco material,
อือฮึ
like uh, recycled paper and uh, soy-based ink. Yeah, it- it's an ink that made from soy, you know, like soybean.
อือฮึ อ่าฮะ
Yeah, something like that.
Yes.
Actually, it, it's non-toxic. They claim that you, you also can eat it. It it's edible. Yeah, but don't but don't try.
Really? I can
Yeah.
eat uh, the ink, but then don't don't yeah,
Yeah, but but don't don't
don't try to eat it, but you know, it's edible.
don't try that. Mm-hmm.
จริงๆ มันเป็นคำที่ดีเหมือนเราเอาคำว่า soy ถูกไหมแล้วก็มาใส่
ครับ
hyphen
อา
แล้วก็ based
ฉีด เบส
ink ทางนี้เราจะแปล แปลวลีนี้เป็นเป็นภาษาไทยว่าอะไร soy based ink ก็คือหมึกซึ่ง
อืม ซึ่ง ผลิตจากถั่วเหลือง อย่างงี้ได้ไหม?
อ่าคำว่า base ตรงนี้คุณเอาไปใช้อย่างนี้ได้เลยนะ คุณอาจจะบอกว่า um, they are a London based company ก็คือเป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ที่
อือ ๆ ๆ ตั้งอยู่
ลอนดอน
อืม
อย่างเงี้ยหรือคำว่า
ครับ
based อย่างเงี้ยเอามาใช้อย่างนี้ก็ได้เช่นบอกว่า I am based in Bangkok
อา เราก็อยู่ที่
กรุงเทพ
กรุงเทพ
หรือเวลาเราได้ยินน่ะที่เขาบอกว่าแบบ this film is based on a true story
อา
อันนี้ชัดนะ
ชา ๆ ๆ ๆ ครับ
ถูกป่ะ this film is based on ก็คือต้องจำกันมาให้ครบ
อา
this film is based on a true story ถ้าคนที่น่าสงสารที่สุดอะคือนัทและมาตาผู้ซึ่งแต่เริ่มมาเดินอย่างนี้ตลอด
อือฮึ ต้องคอย ต้องคอยป้องกันตากล้องไว้
คุณอยากสลับกันไหม เราจะลองเดินถอยหลังให้คุณมาเร็วแล้วคุณมาเดินนำหน้าทำได้
เฮ้ย จริง ๆดีนะ จริง ๆดีนะเออ
come on
ๆ ลองดู ลองดูนะ
มาหนึ่งสองสาม come on come on okay now we're gonna talk about the word stationery okay
อือฮึ
uh, the word stationery means เครื่องเขียนนั่นเองนะฮะ
เครื่องเขียนครับ
ถ้าเราแบบอ่านว่า stationery เราก็จะคุ้นๆใช่ไหมว่าเป็นแบบสำเนียงไทย stationery เออก็ไม่ก็ไม่ได้แย่แต่เราก็จะให้พี่แก๊ปเป็นตัวแทนของเด็กนักเรียนทั่วประเทศค่ะ
Stationery ครับ อืม
Listen well.
Stationery.
Did you hear that?
อือฮึ
Stationery อันอันนี้เป็นการออกเสียงแบบฝั่ง
เหรอครับ?
ยู เค ก่อน แต่พอเป็นแบบอเมริกันค่ะ
Stationery.
Stationery
อ่ามันกลายเป็น stationery อย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นความต่างของการออกเสียง
อืมๆ
เรามักจะไปจำสับสนกับคำนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ มันออกเสียงเหมือนกันนั่นเอง
อืม
เราก็เลยดันไปมักจะเขียนสับสนกับคำนี้
อา
นี่ไง
ซึ่งคนละความหมายเลยอันนี้
ถูกต้องนี่นี่
not moving เลย or not changing
นี่ดูความหมายของมันเลย ความหมายของมันคือ not moving
อืม
or not changing.
อา
There you go เห็นไหม
Stationery.
มันออกเสียงเหมือนกันไง
เออ มันเหมือนกันนะ
เขาเรียกว่าความพ้องอะละพ้อง
<chuckles> พ้องอะไร พ้องเสียง
เก่งมากค่ะ
ครับผม
เป็นนักเรียนดีเติมคำให้คุณด้วย ทีมงานอย่างเงี้ย
<laughs> พี่ห่อของขวัญแล้วเนี่ย แล้วพี่ให้ ให้ลูกกอล์ฟแบบเนี้ย อา Happy Birthday นะ สิ่งที่ลูกกอล์ฟทำคืออะไรครับ?
หนูจะแกะอย่างระวัง
อา อย่างงี้ โอเค
and I will re I I I always reuse everything, you know what I mean?
อืม ครับ
อะอย่างบ้านลูกกอล์ฟเป็นหลักที่ที่อังกฤษ อุ้ยใช้บ้านที่อังกฤษไปเลย
อืม
อื I'm based there I work here you know what I mean this is work
โอเค โอเค
นี่นี่นี่ทำมาทำงานนะคะเนี่ยฉันไม่ได้กลับบ้านมานานละฉันหงุดหงิด
โอเค
คือเราจะเก็บกระดาษห่อของขวัญไว้เนี่ยประมาณสิบ
อืม ไหม
สิบ ยี่สิบแผ่น หรือถ้าได้มาใหม่ก็จะเก็บไว้หมด
อ๋อ
ไม่มีการทิ้งค่ะ
อืมๆอืมๆครับ
แล้วทุกปีเนี่ยคนที่อยู่ใน circle เราจะรู้ว่าบ้านเราจะใช้กระดาษเก่าห่อตลอด
อ๋อโอ้โฮงี้โอเคมาก
ดีไหมไม่เคยซื้อใหม่ค่ะ
ดีมาก
never hello
<laughs> อาซึ่งทีนี้ทีนี้จะยกตัวอย่างว่าบางคนที่ได้รับเนี่ยพอเขา ได้ของขวัญเสร็จเนี่ยเขาจะฉีกขยำทิ้งเฮ้ยโอ้โฮดีใจมากอะไรเงี้ย
แบบตื่นเต้นไงอะไรนะอะไรนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตื่นเต้นแล้วแบบฉีกขยำทิ้งเลยแต่สิ่งที่เราอยากให้คุณทำก็คือนี่แหละฉีกแบบผู้ดีอะครับแบบ
อ่าฮะ
ค่อยๆคลี่มันออกแล้วก็
Be careful
แล้วก็อันเนี้ยสิ่งที่เราทำให้ดูคือการห่อของเราแบบนี้นะเป็นการห่อโดยที่ไม่ต้องใช้สกอตเทปเลย
อืม
เดี๋ยวเราเราจะแกะให้ดูนะครับซึ่งการห่อแบบนี้เนี่ยพอมันไม่มีสกอตเทปติดเนี่ยมันจะไม่มีส่วนเทปที่เป็นกาวซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่กระดาษมันมีกาวเหนียวๆติดอยู่เนี่ยยากต่อการรีไซเคิลและไปใช้ซ้ำยากด้วยทีนี้พอเราคลี่ออกมาได้แบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
อืม อ่า
สิ่งที่อยากให้ทำต่อก็คือว่าเฮ้ยกระดาษมันยังดีอยู่รอยปรุเนี่ยมันจะเป็นมันเป็นส่วนที่เข้ามาแล้ว
และรอยปรุภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
<coughs> โอ้
ไปด้วยกันนะฮะ รอยปรุค่ะ ภาษาอังกฤษคืออะไรคะ ตอบค่ะ The answer is perforation
อ๋อ
ยากนะ It's such a difficult word คำนิยามตาม Cambridge ก็คือ a hole in something
<laughs> อืม
แปลว่ารูในบางสิ่งไงทำไมใช้คำว่าหน้ามีรอยปรุ
<laughs> อันนั้นนะอันนั้นหน้าสิว mechanic ของรอยปรุคือให้คุณฉีกตามรอยปรุเลยสมมุติว่า
อ่า
ฉีกไปเลยครับมันมันก็ง่ายคือคุณสามารถฉีกได้ง่ายมากๆทีนี้พอฉีกมาเนี่ยจากกระดาษหนึ่งแผ่นใหญ่ๆมันจะได้เป็นแผ่นย่อยๆ
โอเค
ถ้าลูกกอล์ฟดูมันจะพอๆกับเฮ้ยเหมือนเป็น notepad ได้นะ
อ่าฮะ
ครั้งแรกของมันการใช้งานของมันคือเป็นกระดาษห่อ
อ่าฮะ
ครั้งที่สองถ้าฉีกมาได้เยอะๆเนี่ยโหเราได้ notepad ขึ้นมาเป็นเป็นเป็นตากเลยนะ
อ่าฮะ
แล้วเราก็เอา notepad เนี่ยไปใช้เขียนอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดบางคนมีไอเดียครีเอทีฟมากกว่านั้นเอากระดาษนี้ตัด ใส่ในแบบ tumbler แบบนี้ได้เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะฮะจริงๆ tumbler เนี่ยถ้าเกิดเราเบื่อเมื่อไหร่เราอยากจะเปลี่ยนลายมัน
อ้าว
เนี่ยเนี่ยเราแค่ทำแบบเนี้ย เออมันก็ใส่เข้าไปใช่ไหมฮะแล้วมันก็เกิดลวดลายแล้วหรือแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือ เราเราก็ไปหาแบบ clear case ครับ iPhone เคสใสๆเงี้ยเราก็ตัดชึบแล้วก็ไปใส่มันก็เกิดลวดลายขึ้นมาเพราะงั้น key หลักของเราก็กลับมาที่อย่างที่เราบอกไป a piece of paper คือกระดาษหนึ่งแผ่นไม่ได้มีคุณค่าเท่ากับหนึ่ง
แล้วมันก็เลยกลายเป็นในวงเล็บที่มีตัว
ใช่
S อยู่ไง
ใช่ครับสิ่งที่เราอยากเราอยาก encourage ให้คนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเราหันมาเติม S ให้กระดาษกันหน่อยไหมใช้มันครั้งที่สองครั้งที่สามอะไรแบบนี้ฮะ ครับ
ที่พี่แก๊ปบอกว่ามันกินได้อะคือคือหมึกนะคะเมื่อกี้อย่าคือเวลาฟังแล้วบางทีอะ
หมึกหมึก เออเดี๋ยวไม่ใช่กระดาษแล้วไปกินอะไรอย่างงี้
คุณตั้งคุณคิดนิดนึง soy based ink เนี่ยคือหมึกตัวหมึกไม่ใช่แบบพี่แก๊ปบอกว่ากินได้
อืม ฮะ <laughs>
ได้คือ
<laughs> ตอนเริ่มต้นที่พี่ทำแบรนด์เลยเนี่ย คือเราเราไม่ได้คิดแบบสายนักแสดงที่แบบว่าเออใช้ใช้ความเป็นดาราโปรโมทอะไรอย่างงี้นะ เราคิดแบบดีไซเนอร์ เพราะเราก็จบสถาปัตย์จบอะไรมาอย่างเงี้ย ก็คิดแบบคนออกแบบธรรมดาว่าเฮ้ยต้องไปสายประกวดว่ะ
โอเค
เหมือนเอากล่องอะไรเงี้ย ก็ไปมันจะมีโครงการชื่อ Talent Thai ของ ดี ไอ ดี พี
อือฮึ
พอเราไปสมัครแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้รับการคัดเลือก เราจะได้โอกาสในการไปออกแฟร์
โอเค
อ่าซึ่งในแฟร์เนี่ยคือก็จะมีทั้งแบบลูกค้าไทย รวมถึงลูกค้าต่างประเทศเข้ามาพอเขามาเดินเนี่ยเขาจะแบบเหมือนช้อปปิ้งอ่ะเฮ้ยไอ้แบรนด์นี้product
อือฮึอือฮึ
น่าสนใจฮะ เดี๋ยวเราออเดอร์ดีไหม
อยากรู้ว่าในตัวของแบรนด์เองเนี่ยมันมีแผนการในอนาคตยังไงบ้าง
อืม อืมอยากให้ตลาดต่างประเทศมันแบบมันโตมากขึ้นกว่านี้ คือเราพยายามทำอยู่ ซึ่งก็จะมีทำในใน part หนึ่งก็คือเป็น part ออนไลน์เออขายแบบเป็นลูกค้าแบบเหมือนลูกค้าย่อยๆ
อือฮึ
คนที่เขาก็สั่งมา มันจะมีเว็บเว็บไซต์ออนไลน์ของต่างประเทศ ที่ขายพวกงานแบบเอองาน gift งานดีไซน์แบบเนี้ยเออเราก็ไปสมัครกับเขาก็ขายผ่านตรงนั้นไป แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ เราขายโดยที่แบบมีลูกค้า ซึ่งเขาอาจจะเปิดร้าน design shop
อือฮึ
เป็น design store ในต่างประเทศอะไรเงี้ยฮะเขาก็จะสั่งที่แบบอ่ะปริมาณล็อตเยอะกว่าปกตินิดนึงอะไรเงี้ย ก็จะมีสองทางที่เราพยายามจะไปอย่างงี้นะคะในการขายต่างประเทศ
Let's begin with the first one นะฮะ
อือฮึ
strategy. Do you know what I mean? Strategy.
Very easy.
What does it mean?
ได้
กลยุทธ์
นะ
เก่งมากเล ย
ครับ
<laughs> อ๋อดูสคริปต์มา
ตัวอย่างของการใช้ประโยคนี้นะคือนะ The new advertising strategy
อืม
really helped to boost production
อ่า
อย่างนี้แปลว่าอะไร
กลยุทธ์ของโฆษณาตัวใหม่เนี่ยช่วยที่จะทำให้กระตุ้นงานผลิตโอเคครับ
ประมาณนั้นเนาะเนาะประมาณนั้นคำต่อไปค่ะมาเลยนะคะ
ครับ
สลับมาค่ะ business model
อื
business model
ม <laughs> กล้อง
สารภาพมา
กล้องต้องมี close up แล้วเห็นตา
แอบมองไหมพูด
<laughs>
His business model is good and honest. I appreciate that. แบบจำลองธุรกิจเขามันทำไม good
อ่า แบบจำลองธุรกิจเขา
and honest honest ช่วยเมย์ช่วยเมย์ honest ซื่อตรงซื่อตรงซื่อสัตย์ได้เลย
จริงใจซื่อสัตย์ ครับ
I appreciate that ฉันรู้สึก
อ่า ประทับใจรู้สึกดี
เออประทับใจซาบซึ้งกับมันจังเลย
<coughs> ครับ
อย่างนี้ประมาณนั้น ขอบคุณค่ะ
อืม ครับ
คำต่อไปนะ This is such a difficult word.
คำว่า
Consignee. มาตา do you know what a consignee is?
อืม consign
โอ้ยอันนี้เขาบอกว่าแปลว่าผู้นำเข้าแต่จริงๆอ่ะจริงๆ ความหมายของมันนะลูกก็จะบอกเลยว่ามันคือ the person something is sent to
ครับ อืมอืม
จริงแปลว่าคนที่ของบางสิ่งถูกส่งไปหา
อา
มันคือผู้รับ
เวลาไปขายตามห้างจะมีคำหนึ่งที่มาจากคำนี้เลยคำว่า consignment
อ่าฮะ
consignment คือการฝากขายสินค้า
อ่า
อาซึ่งเขาจะบอกอาคุณขายแบบ consignment ใช่ไหมหักเปอร์เซ็นต์ไปอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็มาจากคำเดียวกันนะครับ
ถูกต้องนะก็คือคำว่า consignee ก็ตัวนี้แปลว่าผู้รับ
ครับ อืม
อย่างเงี้ยได้เลยจำเป็นว่าผู้รับสินค้าอ่ะได้อยู่นะ
อา ครับ
อ่ะตัวอย่างอันนี้ครูครูแก๊ปครับ
ครับ Goods must be signed for by the consignee.
Good อย่างนี้แปลว่าอะไรสินค้าเนี่ย
ครับ
มันจะต้องมีการเซ็น
เซ็นรับ
โดย
โดยผู้รับอ่าอืมอืมอืม
ผู้รับของ เวลาเราเรียนศัพท์ที่ยากไปอย่าเพิ่งหนีก่อน เพราะวันหนึ่งถ้าคุณทำธุรกิจอ่ะคุณต้องเรียนคำศัพท์พวกนี้แน่นอน
ใช่ใช่ใช่ครับเอาง่ายๆว่าถ้าสมมติว่าเราเริ่มทำแบรนด์นะแล้ววันหนึ่งมีคนติดต่อเรามาส่งอีเมลฉบับแรกมาหาเราไอ้วันวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันตัดสินเหมือนกันนะถ้าเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้แพ้เนี่ยคุณก็จะไม่ได้ออเดอร์เลยเพราะงั้นวันนั้นอ่ะมันเป็นวันที่วัดว่าแบบเราจะกระเสือกกระสนไหมจำได้เลยวันแรกที่พี่ทำพี่ก็ต้องไปนั่งหาในใน
อือฮึ จริงจริงจริง
Google แบบว่าไอ้ตรงนี้จะตอบว่าอะไรดีว่าคำนี้มันต้องใช้คำไหนเขาถึงจะเข้าใจว่าอะไรเงี้ยโอ้แล้วมันเต็มไปด้วยคำยากจริงๆ
อืมอืม
แต่นี่ก็เป็นโอกาสแหละแล้วมันก็มันก็ผลักดันให้เราต้องไป
นี่ไงเรามีอีกสองคำสุดท้ายนะฮะคำแรกคือคำว่า air freight คือจริงๆเวลาเรามองคำนี้เราจะอาจไปเผลออ่านว่า air freight
อืมอืม
แต่จริงๆมันอ่านว่า air freight การขนส่งทางอากาศนั่นเอง
อืม ทางอากาศ อืม
เช่นบอกว่า we will have to send these crates
อืม อืม
as air freight เราจะต้องส่งพวก
อ่า
กล่องลังเนี้ยไปเป็นแบบการขนส่งทาง
ทางอากาศ
อากาศ
ครับถ้าเกิดอากาศก็คือแอร์
air freight
ทีนี้พอเป็นทางเรือก็คือ
sea freight
sea ไม่ใช่ ship นะตอนแรกนึกว่า ship
อ่าฮะ ไม่ ship แล้วก็ไม่ boat ด้วย
ไม่ boat ด้วย
อันนี้ก็คือกลายเป็น sea freight สุดท้ายก็คุณนัท some people prefer sea freight because it's cheap.
บางคนชอบการขนส่งทางเรือเพราะว่ามันถูกกว่า
อ่า <laughs>
นั้นมาแปลห้าประโยคมาเลยถ้าอย่างเงี้ย เห็นไหมนั้นวันนี้คุณลองเอาไปใช้ได้นะคำศัพท์เหล่านี้ที่เรามาฝากกันนะ
ครับ
มีคำศัพท์มากมายเลยนะคะเอ่อพี่แก๊ปมีอะไรจะฝากไหม
อืม คือหลายๆคนจะชอบพูดว่าแบบ Eco Green อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องเทรนด์อะไรเงี้ยแต่หลังจากที่ผมทำมาผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเทรนด์ที่เราจะแบบต้องมาทำตามกันต้องมาหันมาสนใจเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวอะไรอย่างงี้จริงๆเรารู้สึกเลยว่ามันเป็นเหมือนเป็นแบบ basic need เลยด้วยซ้ำสำหรับทุกๆทุกๆ business ทุกๆธุรกิจนะเพราะว่าเวลาคุณทำอะไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่ทุกคนพยายามทำเลยคือการลดต้นทุน
อืม
ซึ่งคำคำนี้จริงๆมันก็ไปตรงกับ หนึ่ง อาร์ ของของเวลา สาม อาร์ ที่เราคุยเรื่อง Eco กันอะ reduce ซึ่งคำว่า reduce เนี่ยพี่รู้สึกว่าเฮ้ยทุกๆแบรนด์มันทำได้หมดเลยนะ
อืมอืม
ทำเสื้อผ้าคุณก็ต้องพยายามตัดเพื่อให้มันเหลือเศษผ้าน้อยที่สุดใช่ไหมเพราะงั้นไอ้
อืม
reduce เนี่ยพี่ว่าทุกคนทำได้แต่เราชอบไปแยกมันออกว่าแบบว่าเฮ้ยไอ้นี่แม่งยากว่ะ eco จะไม่ยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลองเปลี่ยนความคิดกลับกันครับถ้าเราเริ่มด้วย thinking แบบเนี้ยเราใช้ความถนัดของแต่ละสายของที่ทุกคนทำอยู่ในธุรกิจของตัวเองอ่ะคุณสามารถที่จะสร้างความเป็น eco อะไรแบบนี้ขึ้นมาได้ในรูปแบบของคุณเองไม่ว่าเราจะทำแบรนด์หรือทำอะไรก็ตามแต่คำนึงว่าอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่เราทำมามันคือขยะแน่ๆ
อืม
เพราะงั้นใช้มันให้คุ้มค่าก่อนจะ turn มันเป็นขยะอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
อืม
We only have one planet, guys.
ครับ
Simple as that. เรามีโลกใบเดียวช่วยๆกันนะคะ
อืม ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่แก๊ปมากๆนะ
อืม
แล้วก็ทางรายการวันนี้นะคะ
ได้เลยครับ
ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ วันนี้เราลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
Bye. I'm good at it now.
อือฮึ
Yeah, right. You have a rope. มีมีเชือกนะ ขออยากสาธิต อยากอวด ฉันอยากอวดพี่แก๊ปอยู่ดีก็แบบ
เออ
Can we find a rope? อยู่ดีฉันอยากอวดพี่แก๊ปนิสัยไม่ดีวะ
อยากเห็นท่าเลยแล้วท่ากระโดดต้องเป็นไงต้องต้องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยถ้ากระโดดหนูโอเคพี่แก๊ปหนูโอเคหนูสามารถกระโดดแบบเอ้ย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 ได้เลย
อ๋อเอออย่างเงี้ยเหรอ <laughs>
คนมองดิฉันหรือเปล่า